ยังครับ
เยี่ยม
หางานนี้ลางไม่ดีเลยว่ะ
เจอหนึ่งพัน
ใจเย็น
รอบ
อย่าเลี้ยงห่างนิ้วโชว์
ได้ห้องรับ
นิวโชว์แปลกๆนะครับ สวัสดีคุณดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ ฮะ
เขามีมั่ว
สตีเหรอ
ฮะอะไร
เขาไม่ได้ตีม
ตีมอยู่ครับฮัลโหล
ฮะ
ผม stream อยู่จริงๆ ไม่เชื่อเหรอ
ติดสไน
เออไม่ จริง
stream snipe
ซองอยู่
อาจจะตีมใน
stream
YouTube
มันไม่ขึ้นเนี่ย
stream อยู่
ไปตีในไหน
YouTube
ฮะ
ไอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้คุณคุณหนูเล้งดูนะ ว่าแบบว่า เอ้ย ผมอาจจะแบบว่าขี้จุ๊เบเบนี่ดูเลย
พี่จูเบบี
ตกในห้องนี้แหละ
มัน
ให้ทุกคนเราไป
TikTok มันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้มือสุดอะอยู่ใกล้ในโทรศัพท์สุดอะ ยังไงเห็นนะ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  เห็นปะที่ผม stream อยู่เนี่ย
ได้ห้องแล้วนะคนคนเอฟ
ยังอยู่
โอเคโอเค นึกว่านึกว่า
ไม่มีพลาด
เขาเก็บเรา
แปลก
แต่แต่ที่แล้วพลาดนะแม่งไม่ได้เอาไป
ๆอืม
ถ้าเอาไปนะห้าเครื่องด้วย ตีหักนิ้วเมื่อกี้
จริงไอ้ทางนี้เมื่อกี้ไม่คานามือคนเอฟ
ครับนี่
จะหักหักโชว์ทั้งแขนเลย
โอ้โห
โชว์ทั้งแขนเลยนะเอา ธรรมดาที่ไหนนะคนดู
แล้วสรุปเขาเขาเขา stream ป่ะ
คือเขาตีมใน YouTube
อะไรอ่ะใช่เหรอ
ใช่ ไม่เชื่อกันอีกเอา
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนบริบท
<coughs> มาครับ
ถึงแหละถึงแหละ
เย้
เปลี่ยนบริบท
โอเค
จุดหลุด
นี่ไง
เป็นคนดีนะคือ
อยู่ไหนครับแบบ
เป็นคนดีนะครับ เพราะว่า แปลกๆ เนิร์ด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 เก้าวิ
มาแล้วน้อง
เนิร์ดอยู่บ้านใหญ่เนิร์ดอยู่บ้านใหญ่
น้องอีกแล้วเหรอตัวเดิมเลยปะเนี่ย
น้องข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละ
อันนี้ อันนี้หมวกกันน็อกครับ สบายใจได้
เฮ้ยเอาเรื่องนั้นนะ
สวยไง ผมก็คมไง
มันสวย มันบินสวยแล้วตอนเนี้ย คมปะ
คมไม่คมถามใจเธออยู่
ทิ้ง
คือเครื่อง ที่บอลล่าปะเนี่ย รู้สึกกลัว ไม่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 มีชื่อบอลล่านะ อุ้ยเวอร์
เนี่ย ตีโหด
เกิน
ตีโหด ตีตึง
ผมวิ่งทะลุออกหลังบ้านเลย จริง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 เฮ้ย เหมือนมันเห็นน่ะอุตส่าห์เนียนขนาดนี้
ก็น่าจะเห็นละ
โอ้กด
คือบอลล่าเปล่าวะ บอกไม่ถูกว่ะ
เซนเนิร์ด
อืม น่าจะเซนเนิร์ด
ไม่ไม่รู้มั่ว
มาช้าแต่มันมาเนี่ย
เซนผู้เล่นพรสวรรค์
แปด
อย่าคมนะโอ้โหบิงแรกไม่เท่าไหร่บิงสองเสียวจัดบิงคมนะบิงสอง
โอ้โหเช็คระยะหน่อย
เออขอเช็คระยะหน่อยนะนี่ไง
ปิงเกินต้านฮัลโหล
ขอเช็คระยะหน่อย
เฮ้ยรู้เลยว่ะ
แขวนนะครับแขวนนะครับ
รู้จริงว่ะวันนี้
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยไม่เคยเล่นเขาไม่เคยเล่นไม่เคย
วันนี้ผมเมนแลนนะครับ
สาม
โชว์ skill มวยไทยอะเนี่ย
รู้เฉยเลย
แปลกๆนะครับ
โชว์ skill มวยไทย
การพูดแปลกๆนะครับเนี่ยอันเนี้ย
นึกว่ามุกนี้ไม่มีใครรู้
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ได้ยินมาจากคนอื่นอีกทีนึง
ขอเช็คระยะหน่อยอะ
รู้เรื่อง คือเครื่องคือเครื่อง
ขอเช็คระยะหน่อย
กลับเสา
กลับเหรอ
อืมกลับเสาบิงไปหาเครื่องมันใหญ่
คุณวิ่งมาหากูดิ
นี่ไงกับเครื่องเจอคีมิดูทำไม่หนี
โอ้โห
ตึงๆอันนี้ความผิดคุณหนูนะครับผมสามารถพูดได้เลยครับ
คืนจริงเปล่าวะไม่โซแบบอาจจะมีคืนจริง
โหแล้วแขวนไกลจัดเลยเสาขาวเนี่ยแขวนอะน่าจะใช้ไปแล้วนี่
ผมว่ามันมีบาร์บีคิวเว้ย
อ๋อมันคือมันมันนี่จะว่าไงอ่ะมันยกไม้แขวนโซนเรื่อง
มันแม่นเกินผมว่ากลัว
อ๋อ
ผมว่าน่าจะมีที่วอลล่านะขยัน
ออกแล้วออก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 ด่วนออกด่วนออกด่วนออกด่วน
ขยันทืบ ระวังด้วยอาจจะมีที่วอลล่ามันทืบบ่อยมาก
กลับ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 
เขาแล้วเขาเลย
สวัสดีครับ
แล้วผมไม่เก่ง
เมื่อกี้คุณผู้ชมดูดิเมื่อกี้คุณผู้หญิงเขามาฮิวผมด้วยอ่ะโอ้โห
สามหก
อุ้มผมครับ
ไม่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 
ไม่อุ้มครับอุ้มครับไม่อุ้มครับ
ผมว่ามันมีบาร์บีคิวอะ
ตัวล่าปะเนี่ย
อ๋อ เปิดตู้อะกลัวแล้วเนี่ย
ของ
ผมว่ามีออร่า ออร่า
ออร่าเก้าเก้าเก้า
เรียบร้อยครับ
น้องไอ้ตัวนี้มันเป็นนะเนี่ย
ใช่
พังครับ
หาที่ทางมันแปลกๆวะนะ
โอโมลี่เลย โมลี่เลย
พังครับร้อยครับ
ผมไปดึงทีนี้นี่ดิ
น้องมันใช้เทคนิคนี้
ผมดึงให้ผมให้
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
ได้ได้
เนิร์ดอืดอะเนิร์ดอืดอะ
เนิร์ดอ๋อเนิร์ดก้มมา
เออเนิร์ดก้มอะ
ตามผม
กูอุตส่าห์แบบ เดินตัดไป มันเป็นนะบอกก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ธรรมดา มีของ
กลับไปกลับไปเครื่องกลับไปเครื่อง
จะทำให้มัน
น่าจะสายไล่เลยหรือเปล่าแบบไม่ก็ออร่าอะไร
ผมว่าออร่า
เพราะห่วงเครื่องมากเลย
ไปที่เครื่องมีออร่าชัวร์
เมื่อกี้มันเปิดตู้ด้วยน่าจะมีออร่าเหมือนกัน
อืม
เจอตัวอะไรไม่อยากพบกัน
แต่มันไม่มีขาวๆใช่ไหม
เตือนอะไร เออเหมือนจะไม่มีแบบ แขวนไปหลายรอบยังไม่ได้ระเบิด ถ้าออกมา
พยายามอยู่ครับ
ได้
เนี่ยมันเช็คระยะจริงยิงแรกอ่ะ
ของเช็คระยะหน่อยอะ
ตัวจริงงานเอาวีเลย
ผมว่าล้มขอบแบบมันไป
มันก็เช็คระยะ
ตัวจริงเดี๋ยวผมว่า
ไม่ได้
นี่ไง ขอเช็คระยะหน่อย ทิ้งเหรอ
เอ้า ไม่ทิ้งอะไรอยู่
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง มันง่ายไม่เจอนี่ยังไม่เช็คระยะมาละ โอ้ยแต่บิงสองยังว่าวอยู่อาจจะยัง นี่ไงบิงเดียวเลย เห็นไหม
เข้าตู้เลย
ต้องอยู่ตรงนี้แหละไปไหนไม่ได้
เอาวะคุณลูกกู
เพราะว่าลากเข้าเครื่องไม่ได้
คุณเป็นคุณเขียวเหนียวซับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวะ มันเอาไปโซนเครื่องอะดีลากไก่จัด
ไปบ้านใหญ่ วิ่งมาโดนแล้วนะ
ไม่เห็น
โอ้โหเฉียวไปหน่อยนึง
ยิงแม่นจ้ะ
แม่นจริง
มีดาวตันตู้ด้วย
ว้า
เออ
น้องอุบนุบ
เอาวะ
เอาละ
คุณบิ๊กเขาก็บิงเล่นแรกคุณ
ก็
เดี๋ยวก็ได้แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรผมมีทางบัง
มุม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 
แค่เครื่องหนึ่งแค่เครื่องเดียว
แฟนครับ
ตู้เครื่อง ออร่านะ
อ้าว
เฮ้ย ปอจุกอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยไม่เห็นนะ
นี่ไงมันจะเช็คระยะไฟ